เมื่อวานนี้ ดูเหมือนจะเป็นร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โจรสลัด
อา
ฮะใช่หรือเปล่า
ไบร์ทเห็นอันนี้เหมือนกัน
หรือใครทำเล่นอันนี้ต้องดูนะ คือจู่ๆก็ไปความรู้เกี่ยวกับเรื่องกาฬโรคนะ
บอกจับมือหนูเสี่ยงโรคอะไรบ้าง
หนึ่ง เยื่อหุ้มสมองอักเสบปวดหัวคอแข็งคลื่นไส้อาเจียนสอง
ท้องเสียรุนแรง มีไข้ปวดท้องท้องเสีย
สาม
โรคฉี่หนูไข้สูง
เลปโตสไปโรซิส
ไข้สูงปวดเมื่อยตาแดง
ฝีดาษลิง ติดเชื้อไวรัสฮันตา ไข้กระต่าย อะไรเนี่ย
รู้หรือไม่บอก
คืออะไร
ถ้าถูกหนูกัดอาจเป็นโรคไข้หนูกัด อาจจะมีไข้เป็นๆหายๆปวดตามตัวมีผื่นแดง
นี่มันกลายเป็นการเมืองเนี่ยเข้าไปทุกหย่อมย่าของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ผม บอกไป นี่ยังดีนะ ถ้ากระทรวงสาธารณสุขเอาลงได้แล้ว เอาลงสิ ถ้ากระทรวงสาธารณสุขปกติ
ค่ะ
ถ้ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยปกติผมชื่นชอบมากเลยนะ เขาเห็นกระแสข่าวเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอะไรเขาจะออกมาให้ความรู้
อา
สังเกตไหม
ค่ะ
อย่างกรณีคุณชูวิทย์ เป็นมะเร็งตับ
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาให้ความรู้เลย
ค่ะ
กรมการแพทย์บอกว่าสถิติของมะเร็งตับเป็นยังไงประเทศไทย ปีหนึ่งมีคนติดกี่คนข่าวเมื่อวันจันทร์จำได้ไหม ปีหนึ่งมีคนติดกี่คน มีคนเสียชีวิตกี่คนสาเหตุเกิดจากอะไรจะวินิจฉัยยังไงมะเร็งตับมันป้องกันมันรู้ยากอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ
มะเร็งเนี่ยถ้ารู้เร็วสามารถจะรักษาได้เร็ว
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขจะไวมากเวลามีเกิดกรณีโรคภัยไข้เจ็บหรือเกิดเคสอะไรขึ้นมา
นี่
อย่างอย.ที่กระทรวงสาธารณสุขเหมือนกัน
ค่ะ
เวลามีอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็จะออกมาเตือนเลย1 2 3ถ้าเกาะกระแสอินเทน กระทรวงสาธารณสุขเตือนเรื่องฉี่หนูนี่ฮาเลย
นะเออเพราะว่า
ฮาเลย
ก็ระบาดเหมือนกันนะคะใช่ไหมช่วงเวลาน้ำท่วมอะ โรคฉี่หนูไง
เลปโตสไปโรซิส
ใช่ช่วงเวลาแบบน้ำท่วม
นี่
ค่ะ
บังเอิญไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มียังไม่มี
ไปล้อชื่อท่านรักษาการรัฐมนตรีได้ไงท่านเป็นชื่อเล่นนะ พี่หนูอ่ะ
ค่ะคุณอนุทินค่ะ
ใช่ไหม อ้าว